สงกรานต์นี้พวกเราจะมาเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยการย้อมสีผมค่ะ แต่เป็นการย้อมที่ไม่ธรรมดาค่ะ เราจะต้องหมุนวงล้อเพื่อเลือกสี ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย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 
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วงล้อเสี่ยงดวงของพวกเรานะคะ
ใช่แม่อ่ะอันนี้
เป็นสุ่มทำสีผมแต่สีชมพูมันจะมีสองอันนะเพราะว่าเรามีเก้าคนแต่สีมีแปดก็เลยทำสีชมพูเป็นชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม
ใช่เพราะว่าความต้องการสีชมพูเราก็คือทั้งแปดคนเลยค่ะ <laughs> เล่
พี่เล่นอีกแล้ว
หนูอยากได้สีชมพู
ดูดูจากเสื้อก็รู้
อะไรอ่ะอยากอยากได้อยากได้สี
เราชอบไปเลยว่าเราอยากได้สีอะไร
เออ
มาหมุนเลย
เจมส์สีคนแรกดิ
ไม่มีใครกล้ากูบอกเลยไม่มีใครกล้า
แต่ว่าถ้าได้อันแรกๆก็ยังดีตรงที่ถ้าสมมติว่าหมุนปุ๊บ
มือเนี่ยมึงอย่าพูดอย่าพูดให้
ไม่หมุนปุ๊บกลางกระบาดเลยนะเพราะว่า
เฮ้ยไม่
มัน
หมุนปุ๊บน้ำตาล
มันซ้ำมันซ้ำไม่ได้
คนแรกอ่ะแค่นั้นแหละ
ใช่ซ้ำไม่ได้
เมย์เป็นคนแรกนะคะทุกคนเมย์อยากได้สีชมพูชมพูอ่อนก็ได้
กูก็จะปรับโทนกลับมาเป็นสีชมพูเข้มเหมือนเดิม
ไม่แต่มือตามจริงได้สีเขียว
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้สีชมพู
เฮ้ย
โอ้โห
หยุดแบบโอ้โห
มันเหลือสีชมพูตัวเลือกเดียว
เราเราให้เขารู้ไปเลยว่าเราอยาก
แต่อยากได้สีชมพูอ่ะ
อยากได้สีนี้ม่วง
กูพูดแล้วนะ
แต่ว่าทำจริงๆได้สีนี้
ต่อยตีกูต่อย
ขอร้องอย่างเดียวอยากสีนี้
อะไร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 ต่อคิว
เฮ้ยกูคนสามไม่รู้แหละกูต่อแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เข้าแถว
ไม่รู้ไม่รู้
ผมมีแต่คนขี้โกงอ่ะ
ผมอ่ะ
ผมว่าสีเหลืองเออเฮ้ยเฮ้ย
ผมอะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ใส่แดงแก้เคล็ดไว้ตีใส่แดงแก้เคล็ดไว้ตี
ผมอะ
รีบเขียนเลยรีบเขียนเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือสีนี้อยู่
แม่งไอทิวมันสีเหลืองไหมเฮียเนี่ยเป็นสีเหลืองเลย
ต่อมาเป็นทิวนะคะทุกคน
ไป
ได้สีอะไรได้สีเทาได้สีเทา
เอาสีเหลือง
เฮ้ยเทาไอ้พัดก็อยากได้
สีเหลืองเหลืองเหลือง
เหลือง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 เฮ้ยไป
ความจริงผมคิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละว่าต่อให้ผมพยายามเป็นคนดีมากแค่ไหนพวกเขาก็ไม่มีวันชอบผมหรอก โอเคแล้วมึงจะทำไปทำไมล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคงไม่อยากทำให้พ่อผมผิดหวัง
เราเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ แบบว่าเพื่อนเพื่อนช่วยเชียร์ให้ได้
เฮ้ยใครจับปะวะเจมส์จับปะเนี่ย
เหลืองของ
คนแรกเลยอะไรไปจับ
อยากได้สีฟ้าอยากได้สีฟ้า
เอาไปหมดเลย
อะไรอ่ะเขียวเหรอ
ถ้าได้สีชมพูมากูกดมึงตลอดชีวิต
ได้สีเทามากูกดมึง
ได้สีชมพูกด
เอาน้ำตาลไปเป็น
เฮ้ย กูเลยพูด
ที่มีโดโต้เลย
สีชมพูหนูไปแล้วอ่ะ
ไม่เอาซ้ำเนี่ยนะถ้าเกิดซ้ำยังได้หมุนใหม่ใช่ไหม
โอ้โหสีชมพูเข้มด้วย
ให้เขารู้
หนูอยากได้สีชมพูเข้ม
แต่ผมก็ยังมีสีเฮ้ยพี่ปั้นพี่ยินอยู่นี่นานแล้ว
ถ้ากูได้เขียวกูจะเอาเขียวนีออนไปเลย
สรุปปั้นได้ม่วงเธอดิ
เออมาสามคน
สีก่อนสีก่อนไป
เดี๋ยวได้สีชมพูอีกรอบนะ
ทุกคนลุ้นมากเลย
เดี๋ยวเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำตาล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 เหรอ
เอ้ยได้อยู่
เฮ้ยกูรอดแล้วได้แล้วตอนเนี้ยโอ้
ตอนนี้กลัวอะไรก็ได้แล้ว
มาจากสีเหลืองกัน
มึงไปสีเขียวแน่
เดี๋ยวได้สีอะไร
อยากได้สีเทาไม่มาสีเขียวแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากได้สีเทา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Bang bang bang.
ต่อไปตาหนูหนูว่าอยากได้สีฟ้า
แต่ว่า
แต่จริงๆแล้วอยากได้สีนี้สีนี้เราไปแล้วดวงใจหนู
ให้มันรู้ไปเลยว่าเราอยากได้สี เฮ้ย
ผมอะ
เฮ้ย
เห็นไหมแม่งชอบตลับกัน
มึงมากระดวงมึงมากระดวงบ้านอยากได้สี
เขียว
แต่อยากได้สีเทามากกว่า
ตอนนี้คือเราจะให้บอลหมุนและถ้าบอลหมุนได้สีเทาบอลก็จะได้สีเทาปั้นได้สีเขียวไปเลย
เฮ้ยมันบอกอยากได้ตรงข้ามด้วย
ใช่หรออยากได้เขียวเนี่ย
ใช่ไหม
เทาเทาเทา
มันอาจจะเป็นสีที่เป็นโชคชะตาแก่เราว่าเราจะทำออกมาแล้วสวย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ได้ได้
ได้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 สีเทา
เอา
เอาไปเลย
เอาไปเลย
อุ้ยดูสีเหลืองดิอุ้ย
ขี้ ขี้ ขี้ป้ายหัวก็ได้
คิวอ่ะ
ก็ได้
ต้นคลิปเลยมันจะพูดเฮ้ยเรามึงได้สีเหลืองมันขี้นะมันขี้นะ
เออตอนไม่รู้ว่าถ่ายทันไหมที่ข้าวอ่ะบอกให้ข้าวอ่ะพี่หัวขี้
มาเดี๋ยวเราไปทำที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โตโต้แฮร์คัทเลยนะคะที่ซีคอนบางแคค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนแล้วจะมาย้อมผมตามที่เพื่อนๆหา reference มาได้
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปให้เขาดูข้างในเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย อันนี้
อุ้ยอันนี้ก็สวยนะแม่
ม่วง
อันเมื่อกี้ก็สวย
ไม่ก็ทำเป็นสีฟ้าไง
ฟ้าไงเออเนี่ยเนี่ย
เขาบอกว่าอย่างนี้หน้าหนูจะขาวแต่ว่าถ้าหนูทำแบบเนี้ยน่าจะดำมืด
ข้างในข้างในก็จะเป็นสีดำครับข้างบนก็จะเป็นสีม่วง
ตอนนี้ผมเออฟอกสีเสร็จแล้วนั่งรอมาก่อน
แต่งตัวเลยเนี่ย
ผมไม่อยากได้สีเหลืองนะ
ยาพี่ยังบอกพี่เลยว่าพี่ทิวชอบสีเหลืองมาก
คือจะร้องไห้
อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนตอนเสร็จแล้วกัน
หนูเป็น วี ไอ พี ก็คือมาทำกับเจ้าของร้านเลยนะคะจะเป็นใช่ก็จะทำเป็นสีสีฟ้าข้างในแล้วก็ข้างในตรงนี้แล้วก็ข้างในหน้าไม้อีกทีหนึ่ง
จะสวยไหม
ไม่รู้
สวยอยู่แล้ว
ก็หนูสวยอยู่แล้ว
อะไรนะ
หนูสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ทิวเหมือนนารูโตะไปแล้วนะหัวทอง
ไอทิวเหมือนเนี่ยเบจิต้าอ่ะพี่ลองเทียบดู เหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้ว่ามึงหัวหัวล้านนะหมายถึงว่ามึงเหมือนเบจิต้า
เฮ้ย
ยังไม่ได้เลย
อ๋อยังไม่ได้เหรออยากเห็นแบบสีจริงๆว่ะ
ต้องรอดูนี่จิวสาวเว้นตรงนี้ไว้นะจะได้เป็นเฉด
เออ
จิวสาวเว้นตรงนี้ไว้รอดูเลย
ตอนนี้เหมือนเดินอยู่ข้าวสารค่ะทุกคนหันไปทางไหนก็เจอฝรั่ง
นี่ซุปเปอร์ไซย่า
ผมคือพอครั้งนี้รุ่นที่สี่
งานสมัยด้วยซุปเปอร์ไซย่ามากกว่า
ลื่นไงลื่น
แล้วพี่เขาก็วิ่งมาตบหัวบอกให้นั่งนิ่งๆ
แล้วเมื่อกี้ลงลงไปซื้อเดลิควีนมาสี่คน
หัวอย่างเงี้ยเดิน
คนไม่ต้องมองเลยคนไม่มองเลย
ไม่มีใครมองเลย
เขาไม่เคยเห็นคนนำคีโมหรอ
สีผมนะครับแล้วก็ไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นสีนี้แหละ
เหลือลงสีต้องดูก่อนว่าจะลงได้เลยหรือเปล่าเพราะว่าสีมันก็ยังแบบ
พี่
พอออย่างงี้ก็นึกว่าเพนนี่ไว มองว่ามองอย่างงี้ก็นึกว่าเพนนี่ไว
เนี่ยพี่ทิวลุกมาอยู่อย่างเงี้ย
พี่เป็นพลังนี้เป็นกีตาร์
ไม่อยากเบ่งพลัง
ไม่ใช่อะไรเก็บ
เออเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงเจ็บ
อันนี้เจมพัดลงสี
สีม่วงเทา
สีม่วงเทาเรามาดูกันนะคะว่าเจมพัด จะออกมาเป็นสีม่วงหรือสีขี้
เดี๋ยว
Dance Dance ตามใจ
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแค่ผมอะ
และตอนนี้นะคะผมพวกเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่ แต่ก็ยังเหลืออีกสองคนนะคะที่
ต้องมาต่อ
ต่อพรุ่งนี้ใช่
เพราะว่าสีอ่ะ เพราะว่าข้าวกับซีนอ่ะย้อมมาไม่กี่เดือน เป็นสีน้ำตาลกับสีดำน้ำเงิน
มันก็เลยออกช้า
มันก็เลยแบบสีมันเลยออกไม่หมด
ผมสวยขนาดนี้เราต้องทำไงแม่ขอบคุณพี่โตโต้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะฝากร้านแบบคุณพี่
ฝากร้านนะครับซีคอนชั้น สาม ติดแบงค์แลนด์แอนด์เฮาส์นะครับ
ชื่อร้านนะคะ
ชื่อร้านโตโต้แฮร์คลับนะฮะ
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่โตโต้มากเลยนะคะ
ฝากร้านด้วยนะครับครับ
และตอนนี้นะคะพวกเราก็ทำผมกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน อ่ะรีวิวหน่อยแม่
คนแรกเลยเหรออันนี้เป็นสีที่จริงๆผมเอาสีเขียวอ่อน แต่ว่าผมย้อมน้ำตาลมาก่อน มันเลยมีบางอันที่มันเข้มๆ มันก็เลยเป็นสลับเขียวเข้มเขียวอ่อน ก็โดยรวมก็สวยดี
มันไม่เกี่ยวกับร้านนะคะทุกคน มันเป็นเกี่ยวกับผมของเรา บางคนอ่ะย้อมมาอย่างข้าวเนี้ยย้อมมา มันก็จะแบบว่า
บางอันมันจะ
สวยนะอันนี้ใช้เวลากี่วันบอกเขาไป
สามวัน แต่ไม่รู้กี่ชั่วโมง อ่ะต่อไป
ต่อมา
สีน้ำตาลนะ ต้องไปโดนโดนไฟ
สวย
มันก็ไม่ใช่ผมดำอ่ะ
อันนี้ก็เป็นหัว
เทา
งอกนะคะ
อ๋อก็เป็นหัวงอกครับเป็นหัวงอก แต่มัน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 มีมันมีปลายทองนะ
เออไป
เนี่ยเนี่ยอ๋อ
เห็นไหมเฟดนะเฟดมันมีปลายทองก็เทาควันบุหรี่ไง
ของนี้ก็เป็นไฮไลท์ชมพูนะคะ
ชมพูอ่อนนะคะ
ใช่
ก็ของข้าวนะคะจะเป็นเหมือนสี ฟ้าทะเล อาจจะเป็นทะเลเหมือนอันดามัน
อืมอันนี้
ส่วนด้านล่างมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มันก็คือเหมือน
สวยแม่เหมือนไล่สี
เออไล่สี
อ่าแม่คนต่อมา
อันนี้ทะเลบางแสน
คลองทะเลบางแสน
ไม่เฉย อันนี้เหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองเหลืองน้ำผึ้ง
ตอนแรกก็ออกมาดูดีนะพอสระผมไปวันเดียวเท่านั้นแหละ
สีม่วง
สีม่วงพาสเทลมันเป็นสีม่วงแบบม่วงแบบควัน ม่วงเทาเออ
แล้วสองตัวนี้ทำไมต้องอยู่ด้วยมุก
แดง
สีจะ
แดงเลือดหมูอ่ะ
แต่ถ้าดูดีๆ สีซีน่ะจะสว่างกว่า ใช่ซีมันจะออกสีชมพูสว่างสว่าง
นี่ต้องดูข้างในต้องดูข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีชมพู
ชมพูข้างใน
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการสุ่มทำสีผมในวันสงกรานต์ของพวกเรานะคะเพื่อนๆชอบสีของใครก็คอมเมนต์บอกได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราขอลาไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมบอกนะว่าชอบผมของใคร นี่นี่นี่
ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแค่